ร้านไหนที่ไปแหกมา
ฮะ ตรงนี้
ใส่ได้กี่วันถึงแหก
2 วันเท่านั้นเฮ้ยใส่หางอะไรนี่คือหางเคป
เคฟไป
ประเฉย
แต่มีตรงนี้ที่พี่กังวลถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนดีกว่าแตงเอ้ยมึงลอกทั้งคันแน่เลยว่ะกูว่าแรกเปิดมาพี่นึกว่าอ้าวแตงเลี้ยงปลาหลังรถเหรอวะมีน้ำขังด้วย
ไง
Record แล้ว
รู้แล้วล่ะเสียงลั่นเลยอัปเดตหน่อยอัปเดตหลังจากที่ไปทำ part มาใช่ไหมนี่มีน้องมาเพิ่มอันหนึ่งนี่ท่อคู่วันนั้นไม่ได้ใส่ท่อที่เสียงลั่นบัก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 เลยไปทำมาแล้วที่ร้านช่างดำสมุทรปราการเขาก็แนะนำว่าถ้าออก2ท่อความเร็วหรือ
อืม
torque มันจะ drop ก็เลยออกท่อเดียว
อ่ะฮะ
แล้วก็ท่อนี้ก็เป็นหลอกไว้
ร้านไหนที่ไปแหกมา
ตรงนี้การตีวงเลี้ยวแคบๆเนี้ยเมื่อรถคุณใส่ part จะมาแบบตีเผื่อแบบโง่ๆไม่ได้นะนี่ฮะพังมาแล้วฮะรถนี่เลยเข้านี่เลยกับฟุตบาท
ใส่ได้กี่วันถึงแหก
2 วันเท่านั้น
มึงยังนาน2 วันนิ้งกูคืนเดียวแตกไปแล้ว
เออไอของพี่ก็ไปแล้วนี่หว่า
ไปแล้วขึ้นคอนโดวันเดียวแตกเลย
ประมาณนั้น
แล้ววันนี้มาทำอะไร
ก็วันนี้ที่มาวันนี้ก็คือจะมาทำสีนั่นเองสิ่งสุดท้ายละรอมันตั้งนานละทำสีเป็นสีดำ นี่ไม่ได้ดูอะไรดีกว่าที่เตรียมมาเนี่ย สดๆร้อนๆเพื่อนๆจะดูว่าใส่หางอะไรนี่คือหางเคป
เคฟไป
ประเฉย
จะต่อคิวหน่อยสัตว์
ก็แกะอันนี้ออกก็ใส่ ปิด นี่อันนี้ก็ได้มาจากเคปเทคก็มาใส่แล้วก็มีนิดๆหน่อยๆแบบว่าของแต่งเล็กๆน้อยๆก็วันนี้มาทำสีก็เป็นสิ่งสุดท้ายนะของรถคันนี้เพราะว่าถ้ามันไม่จบสักทีแม่งก็แบบ ก่อนมาทำสีอ่ะระยะทางอ่ะที่กว่าจะมาถึงวันทำสี
อืม
แก้นู่นแก้นี่เพราะว่าเราไปใส่อันนี้มาไงมันติดซุ้มบ้างติดนี่บ้างนู่นบ้าง
อืม
จบทุกอย่างละวันนี้เราก็อยู่ที่เชลคัลเลอร์นะก็เดี๋ยวนัดกับพี่กรเอาไว้ว่าให้มาตรวจสภาพดูว่าต้องทำอะไรต้องปะอะไรต้องขูอะไรเลือกสีแบบไหนเขามีให้เลือกนะสีอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกสีดำแต่ว่าสีดำมันอาจจะมีหลายเกรดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามพี่เขาดู วันนี้อยู่กับพี่ก่อน
สวัสดีครับผมกรอู่เชลคัลเลอร์ครับอู่ทำสีรถยนต์เกรดพรีเมียมครับ
ก็ที่คุยกันไว้พี่เป็นไง
มาดูรถคันนี้ดีกว่า
พอมาดูตัวจริงแล้ว ต้องเริ่มอะไรบ้าง
ก็ ดูตัวจริง
ไอ้พวกอย่างเงี้ยติดไหม
ก็ คื อมันไม่ได้ติดลายคือจะบอกแค่ว่าสันมันไม่ได้ตรงกันปัญหาของงานไฟเบอร์มันจะเป็นอย่างนี้คืองานมันจะผลิตมาจะเป็นงานเขาเรียกว่างานดิบ
งานดิบ
คำว่างานดิบหมายความว่ามันไม่ได้มาแล้วมัน perfect เลยมันจะต้องมีการแต่ง
บุดเบี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ถึงร้านเขาอ่ะนี่คือถือว่างานดีแล้วนะที่เขาทำมาได้เข้ารูปขนาดนี้ปกติที่พี่เคยเจอ
บุดเบี้ยว
แม่งยิ่งกว่านี้อีกก็คือจะมีแบบสันไม่ตรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะปั้นสันให้ใหม่หมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวทำไปจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแต่ก็คือว่างานแบบนี้มันเร่งไม่ได้ก็คือว่าอาจจะต้องแต่งเราใจเย็นนิดนึง
ก็ต้อง ใจเย็นนิดนึงอ่ะเรื่องต่อไปแล้วไอ้พวกอย่างนี้ก็
พวกนี้ถ้าเกิดว่า
มีผมมีตัวมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้พี่บริการเปลี่ยนให้แล้วเพราะว่าตอนทำสีพี่รื้อหมดถ้าเกิดว่าอยากให้รถออกไปเหมือนป้ายแดงอ่ะก็เบิกใหม่มาเลยบางเคสลูกค้างบจำกัดจริงๆอ่ะไม่สะดวกเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่บิวให้พี่จะพยายามบิวให้มัน
ทิ้งของเก่าอะไรเงี้ย อ๋อ อืม ให้มันชิดแน่นที่สุด
ใช่ก็เดี๋ยวอาจจะ เอาตัวฟื้นฟูพลาสติกลงให้มันใหม่ขึ้นให้ได้งั้นในกรณีถ้าไม่สะดวกเปลี่ยนจริงๆอ่ะ
อืม
พี่บิวให้หมดเลยอย่างเงี้ยพี่ก็พ่นใหม่ให้ได้ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าจะบอกว่าเนี่ยอาการนี้เขาเรียกว่าสีร่อนสีมันร่อนมันเกิดจากว่ามันหมดอายุหรือมันอะไรสักอย่างแต่มันกอดกับข้างล่างไม่ดีอะไรมา
โอเค เอ้ยทำไมมันหนาปึ๊ก
มันจะร่อน ก็กว่าจะเป็นอย่างเงี้ยคือนานมากนะ
อืม อันนี้ก็เหมือนเป็นอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย พี่จะบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ที่เนื้อเหล็กอ่ะ
ครับ
มันง่ายเพราะว่าเราใช้ลอกได้
ปืดเดียวอะไรเงี้ยเออ
ใช่แต่ถ้าเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยมันลอกยากนะเว้ยมันต้องค่อยๆแซะถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนดีกว่า
ผมมีหางมาใหม่อันนี้ก็คือถอด
เปลี่ยนดีแล้ว ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเยอะ
ใช่ถอดทิ้งได้เลยพี่
ได้โอเคอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนะเอกลักษณ์ของร้านพี่โลโก้เก่าแบบนี้พี่ไม่ใส่ให้นะ
เออผมมีมาให้
มีมาใช่ไหมโอเคเยี่ยมรู้ว่าทำไม
<laughs> ทำไม
ลองนึกภาพว่ารถมันใหม่กริบเลยนะเนี่ยเหมือนใหม่เงี้ย
ใหม่เก็บแล้วโลโก้แม่ง
แล้วโลโก้นี้มาใส่อะแม่งจบเลยนะแต่มีตรงนี้ที่พี่กังวล
เอออ๋อ มัน
แตงเห็นปะ
หืม
ผื่นแม่งขึ้นหมดทั้งอันเลยนะ
ผืน
อาการเนี้ยคือเกิดจากอะไรรู้ไหมไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะ
อ่าเป็นเห็นจุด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 อ่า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 
เห็นปะ ทั้งบานเลยเกิดจากอะไรรู้ไหมอาการเนี้ยคือว่าพื้น
เป็นฟอง
ล่างยังไม่แห้งแล้วรีบไปทำทับ
โอ้โห
ทีนี้พอมันมีความชื้นค้างอยู่ในพื้นใช่ป่ะ แล้วเราไปพ่นสีทับอ่ะเวลามันโดนความร้อนมันจะระเหยออกแม่งออกไม่ได้มันเลยปูดไง ทีนี้วิธีแก้ทำไงพี่ต้องลอกทิ้ง เนี่ยชิ้นนี้ต้องโดนลอกถ้าสีทำมาไม่ดีเป็นอย่างนี้แต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวจะดูว่ามันมีจุดไหนบ้างที่ต้องลอกก็ลอกเท่าที่จำเป็น
ได้พี่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวไว้พี่แจ้งอีกทีขอตรวจสอบก่อนแล้วนี้
ได้
ใช่งี้ไหมหรือว่าจะลอก
อัน ไม่ใช้ครับต่อลอกครับ
ให้พี่ลอกไปเลยนะ
<laughs> ใช่ส่วนอันนี้ ที่ผมไปเลี้ยวพลาดมา <laughs> ก็ตอนนี้ก็สั่งเขาทำก็เดี๋ยว
ก็คือเดี๋ยวจะเอามาเติมให้ใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวส่งมาให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
อ่ะแล้วทีนี้เรื่องสีพี่สีที่นี่มีกี่เกรดแบบว่ารหัสสี
พี่ คือต้องบอกนิดนึงว่าพี่ร้านพี่ทำนกแก้วอย่างเดียว
ชนิด สีนกแก้ว
ใช่มันราคามันจะสูงนิดนึงมาตรฐานเราคืออยากจะให้รถลูกค้าสวยเหมือนรถยุโรปเราก็เลยเลือกตัวนี้ให้แล้วพี่ก็พยายามทำให้มันต่ำที่สุดที่พี่ทำไหวแล้วที่นอกเหนือจากที่คุยกันอันนี้เราคุยเรื่องสีถูกป่ะสมมติว่าเดี๋ยวพี่ตรวจสอบเจอให้แตงสนิมขึ้นหว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อ่ะ
อันนี้มันก็เพิ่มไปตามงาน
ก็แก้กันไป
ใช่แต่เราก็ไม่ได้แบบไปบวกไร้สาระนึกออกไหมเราก็แบบคิดเท่าที่จำเป็นสีดูสีไหนไว้อะ
สีดำเนี่ย
สีดำคือจะบอกว่าสีดำอะจริงๆอะสวยสวยสุดเลยนะแต่มันเป็นสีที่ดูแลยากคำว่าดูแลยากหมายความว่ามันเป็นรอยเส้นๆอย่างเงี้ยง่าย
ใช่ ดำ อ่าฮะ
ถ้าเกิดแตงเป็นคนดูแลรถถึงอ่ะมันก็ควรมันก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันต้องดูแลพิเศษผ้าที่เช็ดรถอ่ะแตงจะไปเอาผ้า
เงา
คีริ้วอะไรมาเช็ดไม่ได้นะเว้ยมันต้องเป็นผ้าไมโครแบบนิ่มๆเลยอ่ะถ้าคิดว่าดูแลไหวอ่ะสีดำสวยแน่นอนแล้วดำร้านพี่อ่ะเป็นกระจกเลยนะเว้ยแบบเงา
เน่าเลยไม่ได้อะ สะท้อนแบบ
เดี๋ยวถ้าเอาสีดำเดี๋ยวทำให้ดูแต่ดูแลเองนะคนมาจับรถแม่งรู้หมดเลยนะใครจับรถกูวะเป็นรอยนิ้วมือขึ้นหมดเลยขึ้นแบบเหมือนจับกระจกเนี้ยจะขึ้นรอยนิ้วมือถ้ารถที่เงาอ่ะจับไปต้องเป็นรอยนิ้วมือขึ้นเหมือนกระจกแต่ของรถแตงตอนนี้จับไปจะไม่เห็นรอยนิ้วมือเพราะว่ามันยังไม่เงาไงแต่ถ้าเป็นสีงานร้านพี่อ่ะจับไปมึงเห็นหมดเลยแบบเป็นรอยนิ้วมือขึ้นอย่างนี้เลยรู้หมดเลยว่าใครแม่งจับรถแต่ก็จะปวดหัวตรงเนี้ยว่ากูต้องมานั่งเช็ดไง
เออ ผม <laughs> ใช่ ลายนิ้วมือเลยใช่ไหม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเละเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวอะไรอย่างงี้
แล้วเช็ดบ่อยๆแม่งเป็นรอยเส้นอีกแบบมันก็อาจจะต้องดูแลพิเศษอาจจะต้องเคลือบแก้วอะไรเงี้ยเพิ่มนิดนึง
โอเคพี่ผมก็คงจะ ต้องเลือกสีดำนั่นแหละ
แต่ชอบดำใช่ป่ะ
เพราะส่วนตัวชอบสีดำ
ได้ถ้าชอบสีไหนก็เอาจัดไปเลยทำได้หมดเอาถูกใจเราแล้วกัน
ใช่ นั่นแหละพี่สีดำสีเงินและไอ้พวก
สีดำใช่ไหม ทีนี้ดำแม่งมีหลายหลายเฉดเลยนะ
เอออธิบายให้ผมหน่อย
ถ้าเกิดตรงรุ่นของมันอ่ะดำของรุ่นนี้มันจะเป็นดำมุกออกเงินเงินหน่อยจะเน้นซ่อมง่ายกรณีว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไปเฉียวชนต่างจังหวัดจะได้ไม่คนที่ซ่อมเขาจะได้รู้ว่าสีอะไรเนี่ยเน้นตรงรุ่นดีกว่า
อ๋อ
ไปโดนเชียงใหม่อะไรก็
ไป ที่ไหนก็ได้ก็พ่น
เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าสีเนี่ยมันคือรหัสนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่า
รหัสนี้รหัสเดียวกันอ่า
ไม่ชอบเหมือนคนอื่นอ่ะพี่ เสียเงินทั้งทีขอแบบ
ดำดำเงาเมี่ยมเลย
ต่างไปเลยอ่ะ โหมีแม่งเป็นพันเฉดอ่ะมาเลือกเลยใช่ใส่มุก
หู
สีไหนสีลุ้งมีหมดที่นี่คือแบบพี่ได้หมดเลย
อ๋อ
เท่าที่ตรวจคร่าวๆก็จะเจอปัญหาเรื่องสีเป็นผื่นขึ้นเผลอๆแก้มแม่งก็ใช่แน่เริ่มแล้วแต่เงยมึงลอกทั้งคันแน่เลยว่ะกูว่า
สีปีพื้น โอเคก็รายละเอียดตามนี้นะพี่โอเคครับก็ประมาณนี้รายละเอียดมาวันนี้ต้องกลับบ้านแล้ว <laughs> โอเคไป
เดี๋ยวพี่ ดูแลให้
ขอบคุณครับ
ครับ ก็ตอนนี้ให้ช่างรื้อแล้วก็จะเจอสิ่งที่อยากจะให้เปลี่ยนให้นิดนึงนะครับตัวล็อกเนี่ยตัวเนี้ย ของเก่ามันมัดเป็นลวดไว้เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าฝืนใช้ไปมันก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งถ้ามันหลุดขึ้นมาเนี่ยมันจะเปิดประตูไม่ออกนะครับ ก็เลยถ้าเปลี่ยนตัวพลาสติกล็อกให้ได้ก็ รบกวนหน่อยแล้วก็พวกคิ้วนะครับเท่าที่ดูฝั่งนี้เหมือนจะยังดีอยู่นะครับแตงเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับส่วนฝั่งนี้แล้วมือจับตัวนอกใช่ไหม ตัวนี้ที่ว่า มันจะมีปัญหาอยู่เนี่ยครับ ไอตัวพลาสติกล็อกสีขาวตัวเนี้ย สภาพมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละเริ่มแหว่งแล้วเห็นไหมปกติมันจะต้องเป็นนูนๆขึ้นมาสองข้างนี่มันหักไปข้างนะแล้วก็จะมีคิ้วตรงนี้ครับแตงที่เล่าให้ฟังว่าน้ำมันเข้าเหตุผลเพราะไอตัวกันน้ำตัวเนี้ยมันหมดอายุแล้วเห็นถ้าเกิดจะเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนชิ้นนี้ให้พี่มาชิ้นหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็ฝั่งคนขับด้านนอกชิ้นนี้อยากให้เปลี่ยนนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนชิ้นเดียวแล้วมันใหม่ชิ้นเดียวอ่ะแตงลองนึกภาพนะตรงนี้ดำปิดเลยแล้วตรงนี้สิ้นเงี้ย มันจะไม่สวยพี่เป็นห่วงคือด้านหลังตรงนี้ จากที่ลองเปิดดูอ่ะ เห็นป่ะน้ำมันเข้าแล้วมันไปขัง สภาพนี้คือสนิมกินแล้วนะครับต้องปัก เดี๋ยวพี่จะอุดรูตรงนี้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่มีความชื้นเข้ามาในรถ ก็จะเป็นงานเพิ่มไปไหนลองทุบดูซิทะลุหรือเปล่า ไม่เหลือ อย่างนี้ต้องปะนะครับ ก็เดี๋ยวจะอุดรูให้ด้วยเลยแล้วกัน เนี่ยใช้ซิลิโคนอะไรก็ไม่รู้อุดมา เดี๋ยวจะอุดเป็นดีๆให้นะครับนี่นะครับแตงครับ ไฟหน้าของคุณน้องขาหักมานะครับไฟมันก็เลยไม่เข้ารูปไงเนี่ย ห้อยๆเลยเดี๋ยวอันนี้ต้องซื้อใหม่นะครับไฟเอาไฟเก่าแตงกับไฟใหม่ไม่ดูนะแตงเห็นไหมว่าของใหม่เป็นอย่างนี้ ของแตงเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ของแบบนี้ทรงรถมันก็จะไม่มีวันสวยนะครับเดี๋ยวพี่เอาอันใหม่นี้ใส่ให้เลยนะจะได้จัดทรงให้มันสวยไปเลยตอนนี้เราทำการจัดทรงแล้วนะครับด้วยไฟที่มาตรฐานนะครับดูเห็นไหมแตกต่างไหมครับแตง กับตอนที่มาตอนแรกนี่รถดีๆเขาต้องอย่างนี้ตอนเนี้ยตัวรถอะมาตรฐานแล้วถ้าเอาฝากระโปรงเดิมรถมาใส่นี่คือสวยเลยนะตอนเนี้ย กันชนไม่มีอะไรพี่สามารถแก้ได้ง่ายไม่ยากนี่ครับแตงนี่หล่อใหม่เลยจ้ามาถึงมือเชลคัลเลอร์แล้ว
อีกนานไหมเนี่ย
<laughs> เห็นเช็คอะไรอยู่ตรงหลังกล้องอ๋อเอาแล้วเหรอโธ่เอ้ย
ทำตัวเป็นพี่โก้พี่เชษไปได้หา
เอาล่ะ
เออเขาชอบถ่ายเผลอๆกันอย่างเงี้ย
โอเคก็นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยนะครับเราก็จะมาเที่ยวต่างจังหวัดกันนะฮะโอ้โหโด่งดังไม่ใช่ก็ดูรถดิแหมมากับ NV สีแดง
ไม่ต้องมา
เหรอ โอเคครับก็คือตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่า part 2ไอ part แรกเนี่ยที่เราเอารถมาส่งเนี่ยระยะเวลาผ่านมาก็ประมาณหนึ่งแล้ว คราวนี้วันนี้ที่มาเนี่ยรถเสร็จแล้วจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้มีเต็นท์มา <laughs> เนี่ย โอ้คิดถึงหน้าหนาวเลย
ถามมีเซนส์ไหม ดูมันแต่งตัวคุณผู้ชม มารับรถหรืออะไรเนี่ยและช่วยกับรุณาดูพี่มึงด้วยมึงดูกู
อะไร
นี่คือคน ธรรมดา
โอ้
มาให้แล้วดูมึงเหมือนแบบไปออกศูนย์เบนซ์ไปออกศูนย์โรลส์รอยซ์แบบ
โห ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ไงเราก็แต่งตัวหล่อๆแบบว่า
เต็มยศมากอ่ะ
เราแต่งตัวหล่อๆแบบมารับ
กูรู้ว่าตื่นเต้น
มารับรถ
รอรถนานใช่ไหมล่ะ
ให้มันดูเหมาะกับรถแบบรถใหม่หน่อย
โอเคเดี๋ยวไปรอรถกัน
โอเคครับสวัสดีครับพี่กรณ์
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่ไม่เจอกันโอ้โห
โอ้โห ทำในงานเนี่ยทำคันเนี้ย
โอ้โห
ทำให้คันเนี้ยโอ้โห
ทานในคันนี้เลยเหรอ ทำไมพี่
กว่าจะสวยขนาดนี้ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าชุดแต่งซื้อมาเป็นไฟเบอร์ใช่ป่ะ
ใช่ไฟเบอร์ผมไม่คิดว่าไฟเบอร์เนี่ยมันจะออกมาเงาได้ขนาดนี้อันนี้คือมันยากไหมกว่าจะทำนี้เผื่อลูกค้าบางคนก็เห็นแบบเอ้ยอยาก
มันเป็น โอ้ จะบอกเลยว่างานไฟเบอร์เป็นงานที่ยากมากนะครับถ้าจะให้ได้อย่างเงี้ยมันยากจริงๆเพราะว่าตัวชิ้นงานไฟเบอร์มันเป็นหลุมอากาศเยอะกว่าที่จะทำให้เรียบได้ขนาดนี้คือพี่ต้องขัดจนหลุมหายไปหมดเลยอะแล้วก็เติมใหม่ใช่
คือนาน แล้วนอกจากชิ้นเนี้ยมีปัญหาอะไรที่ติดอีกไหมกับรถผม
ก็ ตอนที่มาเลยเนี่ยฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะปัญหาเยอะที่สุด
ปัญหาเยอะใช่ไหม
เพราะว่านอกจาก alignment ไม่ได้ที่เคยมาวันแรกนะมันยังมาติดตอนนี้ด้วย คือซึ่งจริงๆอันเนี้ยแตงอะซื้ออันใหม่มาให้แล้ว
อ๋อ ซื้ออันใหม่มาใช่
คือจะบอกว่าจริงๆมันไม่มันจะไม่ใช่เป็นของเก่าที่ใส่แบบนี้แต่ทีเนี้ยไอ้ฝากระโปรงอันเนี้ยด้วยว่ามันหล่อมาหนามากเวลาปิดมันจะขบกับอันนี้
อืม
ดังนั้นพี่เลยต้องทำการเจียด้านในไอ้ตรงนี้ออกซึ่งถ้าเราเอาของใหม่มาใส่ใช่ป่ะแล้วเจียเงี้ยมันเสียดาย
โบ๊ะ เสียดาย
พี่ก็เลยเอาของเก่าใส่ให้แล้วเจียดีกว่าตอนนี้สามารถปิดได้ปกติไม่งั้นถ้าเอาของใหม่มาเฉือนเลยแล้วเกิดวันหนึงใส่ฝาเดิมอ่ะแตงก็ต้องไปซื้อใหม่อีกไง
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมแตงยังต้องใส่แผงจิ้งหรีดเก่าอยู่
อืม อันเก่าอยู่ถูกต้อง
ก่อนที่เราจะทำสีใหม่ทุกครั้งเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ได้
อืม
feeling เดิมโรงงานอย่างเงี้ยคือมีความรู้สึกว่ามันบางเดิมเลยเนี่ยมันจะต้องเอาสีเก่าออกก่อน
ครับ ให้หมดสุด
รถส่วนใหญ่มันจะหนาที่แลกเกอร์
อ่าอ่า
ความเข้าใจคนคือว่าเฮ้ยสีหนาสีไม่หนา
ไม่หนา
แลกเกอร์หนา
ครับ
ดังนั้นเวลาที่พี่ทำรถลูกค้าอย่างเช่นเป็นรถเคสปกติที่ไม่ได้แบบว่าเสียหายมานะ
อ่า
เป็นรถดีๆมาเนี่ยพี่ก็จะขัดหน้าแลกเกอร์กับสีเก่าออกให้จนบางเลย
บาง
แล้วพี่ค่อยพ่นใหม่เวลาเสร็จออกมาก็จะเหมือนรถแตงตอนนี้แต่เคสรถแตงมันไม่ใช่รถแตงคือพ่นทับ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 มาหลายชั้น
อืม <laughs>
จนสีมันร่อนอ่ะ
รถผมนี่จับอะไรก็เจอจริงๆบอกเลย
แม่งร่อนโอ้โหแล้วคันนี้ที่ทำนานเพราะว่าจับตรงไหนก็เจอใช่แบบ
จับเจอ
ปัญหาแม่งทั้งคัน
รอบรอบเอ้ย
พอแบบแตงถามว่าพี่เจออะไรบ้างพี่ก็เลยไม่รู้จะเล่าอะไร
กว้างๆแล้วกันก็
เออก็เอาเป็นว่าสีอะลอกหมดเพราะรถแตงอะดีอย่างหนึ่งคือโครงสวย
อ่า โค้งสวยมา
รถอะมันดีแต่แค่ว่าพ่นสีทับหนาพี่ก็แค่ลอกสีถึงพื้นเดิมโรงงานให้ใช่แล้วก็ทำกลับให้ก็ใช้ยาวๆเลย
อ๋อ ลอกออกโอเค แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นรูอันนี้ผมไม่เห็นรูแล้ว
อืม ใช่พี่อุดให้
อันนี้ก็ อุดแล้วก็พ่นทับ
ใช่ครับ
ใช่ตอนแรกมันเป็นถ้าใครจำได้จะเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้ซึ่งผมไม่ชอบมากเลย เป็นไฟสีฟ้าๆ
อืม
ก็เลยแบบ แกะออกเลยแล้วก็พ่นเป็นธรรมดาไปเลยนี่ก็ประมาณนี้
ใช่อันนี้พี่เชื่อมพลาสติกให้
ใช่ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมผมขอให้พี่ไม่ต้องใส่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะซื้อมือหนึ่ง
เนียนหมด อืม อ่าครับ
ซื้อที่ไม่ใช่มือหนึ่งหรอกเป็นอันที่มันใหม่กว่านี้มาใส่ก็เลยแบบขอพี่ไว้ก่อนนี่เขาไม่ได้ส่งงานแบบนี้นะ
อ่า ก็
<laughs> อันนี้ผมต้องไปซื้อเอาเองนะอันนี้หน้าที่ผมแหละข้างหลังก็มีชิ้นนี้ที่ใส่เพิ่มเข้าไป
อืม ครับอันนี้อภินันทนาการจากพี่เองนะเป็น
ได้อันนี้ผมก็
ปลายร้านให้ของเก่ามันไม่ค่อยสวยละเลยเปลี่ยนให้ใหม่
ตอนแรก จะอ่านผมตอนแรกก็ผมก็จะขออยู่แล้วเห็นแต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่
เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน
คุยกับผมมากที่สุดก็คือเรื่องของสนิมก็อันนี้ที่พี่ทำให้พิเศษอีกอันหนึ่ง เจ้าตัวนี้นี่ อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะพี่การทำแบบนี้
คือรถแตงก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำมันเข้า
ใช่
แล้วน้ำมันไปขังแล้วแตงอาจจะไม่รู้
น้ำหยด
รถมันก็เลยสนิมกินหมดนี่เลยสิ่งที่พี่ทำคือพี่ตัด ทั้งหลุมเลยแล้วพี่ป่าให้ใหม่ ไอ้ที่เห็นนูนๆเนี่ยเป็นแผ่นแดม
แผ่นแดม
ใช่จริงๆที่พี่ป่าพี่ถ่ายพี่เคยถ่ายรูปส่งให้ดูใช่ไหมว่าป่าเสร็จมันจะเป็นลอนเหล็กสวยๆอย่างนี้เลยแต่ว่าพี่เอาแผ่นแดมเสริมให้เพราะว่าป้องกันกรณีว่า
เออ ใช่ใช่ใช่ผม
รอบหน้าเกิดน้ำเข้าอีก
จ
มันจะได้โดนที่ damp มันจะขังอยู่ที่ damp ไม่โดนเนื้อเหล็ก พี่ก็เลยใส่เสริมให้เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวแตงแบบไม่รู้ตัวอีกไงเดี๋ยวไปผูกเพิ่มอีกอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ วิธีนี้เขาเรียกว่าแบบว่ากันสนิม
ติด damp ใช่น้ำมันผ่าน damp ไม่ได้ไงพี่ก็เลยติด
อ๋อ
damp ให้
กันสนิมแบบว่าไม่ให้
กันเสียงกันอะไรเข้าใช่ครับ
ลุกลามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆผมเลี้ยงเอาไว้พี่สนิมอะโธ่
พี่ทำให้เรา อ๋อเหรอ
หยอกหยอกหยอก
ตอนแรกเปิดมาพี่นึกว่าอ้าวแตงเลี้ยงปลาหลังรถเหรอวะมีน้ำขังด้วย
อันนี้
รีบไปจ่าย
ในตัวข้างในไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมพี่ก็ปกติ
ทำดิพี่ทำ detailing ให้ไงนี่มาให้ดูระบบของไฟเบอร์เขาเนี่ย
น่าจะมีภาพ
รู้แล้วว่าทำไมมันห่างเพราะว่าตอนล้วงมันต้องลึกมากเลยเห็นปะถ้าร่องมันไม่ได้ห่างขนาดนี้มันจะล้วงไม่ได้
อ๋อ
นี่
วืบ
เก็บให้แล้วนะเนี่ยตอนแรกมานี่คือแบบเขอะเลย
เคลอะ
ใช่อันนี้คือแบบเก็บให้เรียบร้อย นี่ท้ายหมดเลยบิวให้หมดแล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็จะได้ใหม่แค่ประมาณนี้แล้วมีพี่มีเรื่องนึงจะบอกแตงว่าฝากระโปรงไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวพี่จะขอปิดให้ดูฝากระโปรงไฟเบอร์นะครับทุกคนเวลาจะปิดอ่ะต้องโยนวางอย่างนี้ทุกครั้งอย่าไปกดแบบนี้นะ
ดี เออ ครับ เพราะว่า
มันจะแตก
อะไรแตกครับพี่สีมันจะหลุด
ตัว มันถ้าดักมือไปบางทีมันอาจจะ crack ได้ต่อให้เป็นฝาเหล็กก็ไม่ควรกดนะ
อ๋อเป็น
ควรใช้โยนเอา
อ๋อ เหมือน
ยกเว้นว่าไปเจอฝาคาร์บอนอ่ะ มันก็อาจจะต้องจำเป็นต้องกดแต่ทางที่ดีอ่ะฝากระโปรงพวกเล่นพวกไฟเบอร์พวกนี้พยายาม
โจร
โยนปล่อยดีกว่าต้องบอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแตงเอาไปใช้แล้วไปกด
ปอก อ้าวเดี๋ยวผมลืมตัว
สีแตกทำสีใหม่สีดำมันจะแตงอาจจะต้องพกผ้าผืนหนึ่งเดี๋ยวพี่แถมให้ คือมันเงาเหมือนกระจกเลยอ่ะตอนเนี้ย
ใช่
เวลาเอานิ้วไปจับรถอ่ะแม่งจะขึ้นมารอยนิ้วง่ายมาก
ครับ เออใช่
เล่นรถสีดำนี่ก็ต้องดูแลหน่อย
ก็ต้องทำใจแล้วโห ผมเป็นคนสะอาดอยู่แล้ว <laughs> ใส่หัวใส่หัว
ทำไมตากล้องส่ายหัว
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบร้านพี่มากที่สุดเลยนะเป็นเรื่องของการรายงานผลแบบตั้งตรงนี้เจอนู่นเจอนี่นะจะถ่ายรูปให้ดูว่าจะเปลี่ยนไหมทำไหมพี่ก็จะรายงานให้ตลอดการทำเสร็จไปแล้วเนี่ยมีประกันหลังการ
อ๋อมีครับอย่างรถแตงเนี่ยก็คือปกติเนี่ยระยะรับประกันของพี่จะเริ่มต้นอยู่ที่ปีหนึ่ง
อย่าง อ่ะ 1 ปี
1 ปี3 ปี5 ปีแต่จริงๆสีมันอยู่เกินนั้นอยู่แล้วปัญหาของสีส่วนมากมันจะเกิดขึ้นภายใน3
ครับ
เดือนแรกสังเกตไหมที่ไปทำอะไรมาก็แล้วแต่เฮ้ยอยู่ดีสีพองสีร้าวสีแตกมันจะเกิดตั้งแต่3
อ๋อ
เดือนแรกรู้ว่าทำไมถึง3 เดือนแรก
ทำไมครับอันนี้
เพราะสีมันเซ็ตตัวที่3 เดือนไงพอมันเซ็ตตัวแข็งเป้งเต็มที่ปุ๊บมันมีเอฟเฟกอะไร defect อะไรมันจะขึ้นตอนนั้นแหละถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วสีมันซีดทำให้ใหม่ฟรีเลยไม่คิดตังค์เลยการันตีมั่นใจมากว่างานพี่อยู่นาน
อ๋อ โอ้ โอเคครับพี่วันนี้จ่าแตงก็ขอรับรถคันนี้กลับไปดูแลต่อแล้วนะครับก็
ครับ ครับผม
ใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำสีอันนี้ให้ติดต่อพี่ได้ทางไหนครับ
ก็ทางช่องทางทาง
ก็
Facebook ของร้านนะครับ
Facebook
facebook.com/shellcolor หรือว่าเข้าทางเว็บไซต์ shellcolor.com หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0809424563 เลยก็ได้ครับก็ยินดีบริการทุกคนนะครับ
ผมขออนุญาตรับน้อง
<laughs>
น้องไปก่อนเลยกัน
โอเค
<laughs> ดี
เป็นไงนี่ดูดฝุ่นอะไรให้หมดเลยนะเนี่ยข้างใน
โอ้
นี่
ไปแล้วพี่
โอเคครับสวัสดีครับโชคดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับผม
ยืนดูไม่พักเลยโอ้โห
จอดปุ๊บส่องจอดปุ๊บส่อง
ถึงบ้านแล้วเนี่ยไปรับรถถึงจากอู่มาเนี่ยถึงบ้านแล้วไงไปตามที่คิดยัง
เออ เป็นตามที่คิดเป๊ะนี่ถ้าหิ้วขึ้นชั้นสองที่บ้านได้นี่หิ้วขึ้นไปเลย เอาไปนอนดูสักคืนเออ
แต่กูจะบอกไว้เลยนะ
เออ
สีดำเนี่ย
ทำไม
กูเจอมาแล้วก็เหมือนที่พี่เขาบอกแหละ
อะไรเป็นรอย
ทุกครั้งเว้ยเวลาไปอู่สีแล้วบอกเขาว่าทำสีดำเนี่ยคนทำจะบอกว่า
มึง
ดูแลยากนะ มันจะอันนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ก็แหมก็ผมก็คนล้างรถอยู่แล้วว่าโธ่
จะต้องให้ไปขุดคลิปเก่าไหมสัตว์
แป๊บนึงนะจะหล่อไปถึงไหนเนี่ย จะเย็นอยู่แล้วเนี่ย
อากาศก็นี่
ทุลงทุละไม่ต้องไปละถึง
เฮ้ยโหแต่พอมาแบบช่วงแดดโพเพโอเพนี่สวยเลยนะ
เป็นไง เมาเงา แวบเลยนี่คันนี้เขามีชื่อด้วยนะ
ชื่ออะไร
The Black The Black <laughs> The Black
ตั้งแบบได้ง่อยมาก
The Black Daria
สีดำก็คือ The Black
The Black Daria โอ้โหไงชื่ออย่างกับวงเมทัล
เหี้ยนี่ Death Metal นี่หว่า นี่ดูตอนแสงส่องช่วงเย็นนี่สวยเดี๋ยวมึงก็น่าจะรู้แหละเดี๋ยวพอมันดำแล้วมันเลอะง่ายมึงก็น่าจะทนไม่ไหวหรอก
ใช่เหรอเขาปัญหานี้เหรอไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ
ใช่ ก็เหมือนไอ้เจมอ่ะไอ้เจมก็ทำกระบะบ้านมันก็บ้ารถสีดำทั้งคัน
นี่สามดำเลยนี่วะ
สามดำไปแล้ว
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวต่อไปต้องแดก
เหี้ย
ยาแก้ไอ LP น้ำดำแล้ว
ไอ้อันนั้น
ไงอันนี้คือความสูงความเตี้ยของรถนี่คือจะเอาแค่นี้
ยังไม่พอเดี๋ยวลองขับระดับนี้ก่อนมันยังไม่จบ โปรเจกต์เนี้ยใช้ระยะเวลามาปีครึ่งนะกว่าจะจบที่สี
เออ
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องลองขับดูก่อนว่าแม่งยังไงบ้างอะไรเนี้ยติดไหมใช่ต้องเอาลงหรือว่า
มันต้องเอาลง ไม่เอาลงหรือไม่สวย
จะถุงลมไปเลยหรือยังไง
ต้องงั้นแต่ถ้ากูแนะนำนะจากที่กูขึ้นสะพานบ้านมึงมาแล้วอะเพราะขนาดไอ้คันดำกูว่าไม่ได้เตี้ยเยอะนะโอ้โหมึงดูเดี๋ยวนั้นที่ไปส่งอ่ะเลื้อยเป็นงูเลย
โอ้โหแทบจะขวางสะพานอยู่แล้ว
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
ก็ถ้าถามถึงโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นถุงลมแล้ว
อืม
เพราะว่ากดขึ้นอะไรลงเงี้ยอ
อ่า
ยากมีรถแล้วใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยส่วนเครื่องอะไรผมก็ไม่ใช่ สายแรงนะเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ขับรถเร็วรถแรงอะไร
อืม
อยากจะใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม
ประมาณนี้แล้วก็น้องฝากน้อง The Black Daria ไปด้วยบอกชื่อออกสื่อ เดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นมาเลย
ไอ้เชี่ยเดี๋ยววงเขามาฟ้องร้องด้วย
เหรอ
The Black Dahlia Murder
นี่เลยคาดแบบข้างหลังเลยแบบ front dead อะเคยเห็นว่าแบบโอ้โห รถจ่าแตงแน่นอน
เออ
โอเคก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Shell Color นะครับพี่กรณ์นะครับก็ใครที่อยากจะทำสีนะครับก็ไปปรึกษาแกได้ที่ Shell Color นะครับเดี๋ยวแกจะดูแลนะครับเหมือนที่ดูแลผมเลย
ครับผม
นะวันนี้
สานฝันโปรเจกต์ให้ไอ้จ่ามันเนี่ย
ใกล้แล้วเนี่ยอีก 20% แม่งซื้อ Civic อีกคันนึงอยู่ ราคาจะเท่ากันเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้ story ไม่ได้ story
ไอ้เราเป็น YouTube ไงเราก็ต้องหาอะไรที่เป็นคอนเทนต์
ไม่เกี่ยวหรอกซื้อดีๆก็ได้ไอ้เหี้ย
อะไร ก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าโปรเจกต์ต่อไปเป็นอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นถุงลมนะวันนี้ขอบคุณ Moment Racing ด้วยนะครับ ที่ไปรับกูแต่เช้า <laughs> ผ่ารถติดยังออกต่างจังหวัดเลย <laughs> โอเค
ไอ เรื่องอื่นกูไม่ติดเลยจะไกลจะอะไร
อะไร ติดอะไร
คราวหลังไม่ต้องแต่ง
โอ้ตอนแรกไปนี่ไงมอสเพชรแล้วมันเย็นซะแล้วโอ้โห
คราวหลังไม่ต้องแต่งขนาดนี้นะอ่ะ
รถติดมาแล้ว
นี่ครับโปรเจกต์ของไอ้จ่า FD The Series ของเราก็ถ้าใครติดตามมาก็ นานมาพอสมควรนะฮะตั้งแต่ซื้อรถมาสีน้ำตาลทำเครื่องอะไรไปเปลี่ยนท่อนตรงจนซื้อ part ใส่นะครับผมเปลี่ยนล้อ นะครับจนทำสี
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ใส่ท่อมาข้างหลังใส่ ducktail นี่ ตอนนี้ก็คือท่านี้นะครับของรถจ่าแตงเวลาของคันนี้ทำอะไรก็จะถ่ายไว้หมดนะฮะวันนี้ก็ให้จ่ามันเห่อกับรถ The Black ของเขาไปก่อนเพิ่งเห็นหน้าผมในคลิปใช่ไหมฮะ ไปก่อนแล้วฮะแดดมาแล้วฮะ
แต่งตัวเหมือนไม่ได้นัดกันนะ
จริงอ่ะอีกคนนี่ใส่เต็มอีกคนนี่แบบเด็กบ้านสัสๆ
เราก็ ออกคลิปออกอะไรต้องดูดีแหมออก Moment Racing นานๆทีโถเอ้ย
ไปกลับบ้านสัตว์